พุทโธ พุทโธทางทุกสายมุ่งสู่ทางหลวงจิตทุกดวงมุ่งสู่พุทโธที่สุดก็คือหัวลำโพงเมื่อหัวลำโพงแล้วก็กระจาย ได้เป็นสถานแล้วก็ถ้าเขาเข้าไปสู่กรุงเทพคือหัวลำโพงก็กระจายทั่ว เมืองหลวงจะไปเขตใดเขตใดก็หัวลำโพงก็เป็นศูนย์รวมศูนย์กลางนั่นแหละ เวลาออกมาวันนี้ออกมาจากกรุงเทพออกมาจากหัวลำโพง ที่สุดของอันนั้นพุทโธก็หัวลำโพงจะเข้าสู่อีสานที่เหนือใต้กลางไปไหนก็ออกจากต้นสังกัดคือสถานี ส่วนกลางคือหัวลำโพงเลย ถ้าใจเราเข้าไปสู่พุทโธตัวเดียวได้ดิพุทโธคือสติคือความระลึกรู้ พุทโธฝึกสติฝึกสมาธิฝึกความตั้งมั่น พุทโธนี้จะมีความรอบรู้เป็นปัญญาญาณเนี่ยเป็นปัญญาญาณเข้าใจสภาพสภาวะรูปของรูปและของนามเนี่ย เป็นทั้งภูมิวิปัสสนาเป็นทั้งภูมิสมถะ ภูมิวิปัสสนาญาณก็ได้ เมื่อถึงการถึงเวลา แต่ตัวพระอาจารย์เดินมันจะเดินไปพร้อมๆกัน เมื่อออกจากหัวลำโพงมีพุทโธแล้วมันก็ผ่านมาเองผ่านสถานีนั้นผ่านสถานีเขาก็จอดทุกสถานีนั่นแหละ วิชาแขนงต่างๆคำว่ากรรมคำว่ากรรมการเกี่ยวการข้องกับสิ่งนั้นสิ่งนี้คนนั้นคนนี้มันก็ผ่านอยู่มันไม่ได้ว่าไม่ผ่านหรอกผ่าน อืม อืม